ทีนี้ เรามาดูตัวอย่าง ที่ไม่ก็ triaxial test อะไรแต่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์อยากจะ บอกว่าเดี๋ยวนะอาจารย์ดูนิดนึง โอเค จริงมันตัวอย่างต้องเป็น 7.2 ถูกแล้ว 7.2 ตัวอย่างนี้ ซึ่ง เขาอาจจะบอกเป็น triaxial test มานะครับ ทดสอบดินทรายแบบ CD test ได้ผลดังนี้ CD test ก็คือ ไม่มี data U ไม่มีอะไรเลยนะแต่ไม่ได้ไปสนใจตรงนี้นะครับเพียงแต่จะพิสูจน์อะไรให้เห็น 2 ตัวอย่าง 7.2 กับ 7.3 แล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวถามอะไรก็เรียนเชิญ เข้าใจแล้วนะครับว่าซิกมา3เนี่ยคือ step แรก ส่วน delta sigma D คือ step ที่ 2 ทดสอบจน fail เขาบอกว่าในการทดสอบ CD test ก็ไม่ CD test ก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อไม่มี delta UD ไม่มี delta UC ก็แค่นั้นไม่มีอะไร นะครับถ้าเราจะคำนวณเชิงลึกเช่นหา effective stress เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ลบ delta UD ลบ delta UC มันก็เป็นศูนย์ ครับ แค่นั้นเองแต่ในที่นี้เนี่ยจะพยายามพูดให้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะคำนวณ เขาบอกว่าทดสอบ triaxial test และซิกมา3เนี่ยเท่ากับ250กิโลนิวตันต่อตารางเมตร delta sigma D เท่ากับ300กิโลนิวตันต่อตารางเมตรแค่นี้เราก็รู้แล้วอ๋อวาดรูป ซิกมา3เหรอ ซิกมา3เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ250กิโลนิวตันต่อตารางเมตร ซิกมา1ล่ะ ซิกมา1ซิกมา1ก็จะเท่ากับอะไรครับ250บวกอะไรบวก300เห็นไหมเท่ากับเท่าไหร่550กิโลนิวตันต่อตารางเมตรอย่างน้อยเรารู้ตรงนี้ละ ในที่นี้นะถ้าเราไม่เข้าใจว่า CD test เป็นยังไงอย่างน้อยที่สุดให้เติมคำว่าสมมุติว่า C เป็น0หมายความไงครับ ลากเส้น shear กับ normal stress ได้วงกลมมอมาใช่ไหม เส้นสัมผัส คือเส้นนี้ถูก เขียนไปเลยครับว่าสมมติ C เป็น0ส่วนถ้าอธิบายลึกกว่านี้โอ้โหเดี๋ยวเรามึนนะครับที่เขาบอก CD test ว่าบอกว่าเมื่อทดสอบแล้วเนี่ยตรงนี้ C จะเป็น0แต่เดี๋ยวในข้อสอบที่อาจารย์มีอาจารย์จะบอกเลยถ้า C เป็น0ในข้อสอบมีนะครับโอเคนะครับบอกไว้ก่อนเลย นะ ทีนี้ ซิกมา3คือ ซิกมา3คือตัวนี้ถูกไหม เท่ากับ250กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรสองตัวอย่างนี้สุดท้ายที่สำคัญนะครับ ตัวถัดไปคืออะไร250บวก300อันนี้ซิกมา1 550ซิกมา1เท่ากับ550กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรเนาะ เขาบอกข้อกอ มุมของแรงเสียดทาน angle of friction เท่ากับเท่าไหร่ มุมของแรงเสียดทานคือตัวไหนครับเขาต้องการหามุมฟรี ใช่ป่ะ เราทราบนี่ ว่าตัวนี้ลากเส้นสัมผัสนี่เป็นมุมฉาก ดังนั้น ถ้าอาจารย์บอกนี่ A นี่ B นี่ C คือสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นข้อกอนี่ ไซน์ของมุมฟรี ย่อมเท่ากับเท่าไหร่ครับ BC หารด้วย AB ถูกไหม ย่อมเท่ากับอะไรครับ ซิกมา1ลบซิกมา3หารด้วย2หารแล้วก็หารด้วยอะไร AB คือซิกมา1บวกซิกมา3หารด้วย2ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า เท่ากับอะไร เท่ากับ550ลบ250หารด้วย2ทั้งหมดนี้หารด้วยอะไร550บวกด้วย250หารด้วย2ถูกไหมครับ ย่อมเท่ากับอะไร เท่ากับ 0.375 ไม่รู้อาจารย์หารผิดหรือเปล่าลองดูอาร์คไซน์ปั๊บก็จะได้ มุมฟรีเท่ากับเท่าไหร่ 22.02 อาจารย์คำนวณมาให้แล้ว ตอบ เนี่ย คำตอบ answer นะครับ มาดูข้อขอครับทุกคนยังเห็นในรูปแล้วนะระนาบวิบัติเอียงทำมุมซีต้ากับ major principal major คือซิกมาหนึ่งไง เขาต้องการทราบอะไรเขาต้องการทราบมุมนี้ แต่มุมนี้เป็นมุม2ซีต้าถูกไหม มุม2ซีต้าตัวนี้2ซีต้าเท่ากับอะไร90องศาบวก มุมฟรีบวก 22.02 ถูกไหมนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้อะไรซีต้าเท่ากับ45องศาบวก 22.02 หาร 2 ย่อมเท่ากับอะไรครับ 56.01 องศาอย่างนี้เป็นต้น อ่ะตอบได้ข้อ 2แล้วข้อขอ ทันไหมครับทันไหม ทีนี้ข้อ3ข้อคอหน่วยแรงตั้งฉาก และหน่วยแรงเฉือนบนระนาบวิบัติระนาบวิบัติคือระนาบ 56.05 อาจจะมาวาดรูปความหมายคืออะไร วาดรูป ตัวอย่างดิน ที่มีแรงกด5ที่มี 550 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรใช่ไหม ตัวนี้เท่าไหร่250 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรเนี่ย ปรากฏว่ามัน fail มุมนี้คือมุมเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็คือ 56.01 ก็คือมุมนี้ 56.01 องศาถูกต้องไหม คำถามของเขาเขาต้องการทราบว่า ซิกมา n เท่ากับเท่าใดเนาะ tau n เท่ากับเท่าใด พูดง่ายๆเขาต้องการถามอะไรครับ หน่วยแรงตั้งฉาก กับหน่วยแรงเฉือนเนี่ย หน่วยแรงตั้งฉากคือซิกมา n หน่วยแรงเฉือนคืออะไร tau n บนระนาบวิบัติอ้าวระนาบวิบัติก็คือตัวนี้ไงที่มัน fail นี่ไง ที่มัน fail 2 theta เนี่ยเท่ากับ90บวก22.02 หรือ theta เท่ากับ 56.01 ในดินตัวอย่าง ก็คือบนระนาบ ที่เห็นในรูป พูดง่ายๆต้องคำนวณซิกมา n กับ tau n ไอ้ซิกมา n กับ tau n เนี่ยเราเรียนในบทที่5มา ซิกมา n เนี่ยมีสมการเท่ากับเท่าไหร่ ซิกมา1บวกซิกมา3หารด้วย2บวกด้วยซิกมา1ลบด้วยซิกมา3หารด้วย2จำที่เราเรียนได้ไหม
เอาเลยลูก
cos 2 theta
เรา
นี่สมการที่1
เช็คอะ โอ้แห้งหมดแล้วมั้ง
และ tau n เท่ากับเท่าไหร่ tau n เท่ากับซิกมา1ลบซิกมา 3 หารด้วย
มันมีหลอดเล็กๆตอนนั้นก็โดนหนูกัด
2ไซน์2 ซีต้า
ที่เราซื้อ
ใช่ไหมครับ ไซน์2ซีต้านี่คือสมการที่2ก็เอาตัวเลขซิกมา1บวกซิกมา3เนี่ยไปแทนค่า อาจารย์แทนให้ดูทีละตัวเลยอ่ะ ซิกมา n จะเท่ากับเท่าไหร่ ซิกมา n จะเท่ากับ550จากสมการที่1เนาะ บวกด้วย250หารด้วย2เขียนตามนะครับ บวกด้วย550ลบ250หารด้วย2คูณด้วย cos 2 theta ก็คือคูณด้วย cos 2ของ 56.01 องศา จึง ดังนั้นคำนวณแล้ว เราก็จะได้ 343.76 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร ตอบ answer สมการที่สอง เราจะได้ tau n เท่ากับอะไร550ลบ250หารด้วย2คูณด้วยไซน์ของมุมอะไร2ของ 56.01 องศา ออกมาแล้ว เท่าไหร่
ไอ้
139.06
กุญแจเปิดบ้านอยู่ไหนปิดบ้าน
กิโลนิวตันเนาะ กิโลนิวตัน .06 กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตรตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับอาจารย์กำลังจะบอกจุดสำคัญ นี่ เห็นไหมครับ เขียนให้ทันใครไม่ทันบอก เดี๋ยวอาจารย์เติมน้ำตาลนิดนึง โอเคนะครับเอาละอาจารย์จะพูดถึงความหมายให้ฟัง ดินเนี่ยเขาทดสอบจน fail ด้วย triaxial test มา และการทดสอบแบบนี้ปรากฏว่าเขาพบว่า C เป็นศูนย์ตามรูปนี้ ดังนั้นสมการที่บอกว่า Shear strength เท่ากับ C บวก sigma tan phi เมื่อ C เป็นศูนย์ มันก็จะเหลือแค่ sigma tan phi ถูกต้องไหมครับ อันนี้คืออาจารย์อธิบายซ้ำ กับการเส้นตรงเส้นนี้ ปรากฏว่าอย่างนี้ เขาถามข้อก angle of internal friction หรือมุมฟรีเท่ากับเท่าไหร่เราก็ทราบว่าอ้าวมันเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C สีแดง A B C สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราอยากจะหามุมฟรีเรารู้ในมุมฟรีคือมุมที่กระทำ กับเส้นสัมผัสวงกลม หรือเส้น strength envelope ก็คือเส้นสีน้ำเงินที่ลากยาวเนี่ย สัมผัสวงกลม โดยทำกับ แกน normal stress เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่ามุมฟรี อยู่เป็นมุมหนึ่งในสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง BC กับ AB เอา BC ตั้งหารด้วย AB อ้าวเท่ากับมุมไซน์ฟรีเราก็หาฟรีได้แล้วถูกไหม ฟรีเท่ากับ 22.02 องศาเราทราบแล้วหนึ่งนี่ทวนนะ อันถัดมาก็ถามว่าแล้วมุมของการวิบัติ ในตัวอย่างดินเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ดูวงกลมมอ้าวเราลากตรงนี้คือซิกมาหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์ ซิกมาหนึ่ง แล้วก็ลากจากตรงนี้ ขึ้นไป ไปหาเส้นสีแดง ที่มันวิ่งไปหาจุด C อ่ะ BC นั่นเอง แล้วก็พบว่า2ซีต้าเท่ากับ90องศาบวกมุมฟรี มุมฟรีมันคือ2ซีต้าเนี่ยจะเท่ากับ90องศาบวกมุมฟรี มันก็เลยทำให้เราได้ทั้งหมดนี้ ก็คือรูปนี้ใช่ไหม2ซีต้าเท่ากับ90องศาบวก 22.02 ย้าย2มาหาร เอาซีต้าก็จะได้ซีต้าเท่ากับ45องศาบวก 22.02 หารด้วย2นั่นก็คือ 56.01 องศา มุมนั้นก็คือเวลาเรามาลากมาวาดเป็นรูปนี้ก็คือมุมของ ดินตัวอย่างนี่เอง ก็คือในรูปนี้เลยเนี่ยรูปที่อาจารย์โชว์ตอนนี้ ใช่ไหม มุมนี้แล้วก็ถามต่อว่าไอ้มุมเนี้ย ระนาบ ระนาบ EF ระนาบ EF เนี่ย ระนาบเนี้ย ระนาบ EF เนี่ยสีแดงเนี่ย ที่มัน fail เนี่ย มันมี normal stress กระทำอยู่เท่าไหร่ shear stress เท่าไหร่ที่มัน fail เนี่ย เราก็จำสมการได้ว่าเราเคย derive เรื่องนี้มาในบทที่4หรือ5เนี่ย สมการนั้นก็คือซิกมา n เท่ากับซิกมา1บวกซิกมา3หาร2บวกซิกมา1ลบซิกมา3หาร2 cos 2ซีตาส่วน tau n ก็หาได้จากซิกมา1ลบซิกมา3หาร2 sin 2ซีตา เรารู้มุมซีตาเรารู้ซิกมา1ลบซิกมา3เราแทนค่าปั๊บก็ออกอยู่แล้วง่ายหมู เรารู้ทุกตัว รู้ทุกตัวเลยแทนค่าซิกมา n ปังออกมาเท่าไหร่ 346.76 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรซิกมา n นะคือที่กดนะดูในรูปนี่คือซิกมา n ใช่ไหม กดถูกไหมครับเรื่องนี้ถ้าเข้าใจเรื่องนี้จะเข้าใจเรื่อง slope stability ด้วยนะเห็นไหมมันโยง นะครับ โยงยังไงเดี๋ยววันที่เราไปพูดถึง slope stability เราจะเห็น ซิกมา n เนี่ยกด นั่นซอย2เลยเนาะ อันนี้ทุกวันนี้จบซอย1ซิกมา n เท่ากับอย่างนี้ แต่ tau n เท่ากับเท่าไหร่ tau n เท่ากับ 139.06 ดูตัวนี้ให้ดีนะครับ 139.06 เนี่ยที่อาจารย์พยายามจะอธิบายเนี่ย ปรากฏว่า 139.06 เนี่ยไม่ใช่มันเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ shear max นะเนี่ย มันจะไป shear max ได้ยังไงถูกต้องไหม shear max อยู่นี่ ดูดีๆนะที่อาจารย์กำลังวงเนี่ยนี่ shear max shear max Shear max นี่อยู่นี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 ่ shear max แต่จุดที่มัน fail เนี่ยคือที่จุด C จุด C เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ shear ตรงนี้เนาะเท่ากับเท่าไหร่ 139.06 กิโลนิวตันต่อตารางเมตรเอง shear max มันมากกว่านี้อีกทำไมมันไม่ fail เนี่ย ดูนะครับ เรามาดูต่อปรากฏว่าเรายังไม่ไปตัวอีกตัวอย่างถ้าอีกตัวอย่างเราจะเข้าใจทันที ตอนนี้เราลองมาดูซิว่า shear strength ของดินเท่ากับเท่าไหร่ ไอ้ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย tau n คือ shear stress คือ shear stress stress คือ การกระทำ เป็นตัว stress ที่กระทำคือแรงหารด้วย area กำลังกระทำ normal stress ก็เป็นแรงที่ตั้งฉากกระทำ บน plane นั้น แต่ shear strength ของดิน shear strength ของดิน เท่ากับเท่าไหร่ณ plane นี้ณ plane นี้นะ เราใช้ tau f ถูกไหมเท่ากับ c บวก sigma tan phi ใช่ป่ะ แต่ c เป็น0เพราะฉะนั้นเท่ากับ tan sigma เท่ากับ sigma tan phi ถูกไหมครับ เราลองแทนค่าดูสิครับแทนค่าเอา sigma ตัวไหนนะ sigma ตัวนี้ครับ sigma ตัวนี้มาแทนค่า 343.76 เห็นไหมตัวกดเนี่ย ตัวกดตั้งฉากไว้ มันทำให้เกิด strength ของดินต้านมันไหมต้าน stress ได้ไหม คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย tan คูณด้วย tan ของมุม phi tan ของ phi ก็คือ phi คือ 22.02 จำได้ไหมที่หามาจากต้น คำนวณแล้วออกมาได้ 139.03 สูสีกับ shear stress เลยเห็นไหมเนี่ย กิโลนิวตันต่อตารางเมตรเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย นี่ shear strength ของดินนะนับ plane เนี่ยเทียบกับตัวนี้สิ พูดง่าย fail อ่ะ จุดที่มัน fail พอดีมั้งเพราะมันน้อยกว่าด้วยจริงๆแหมแค่ 0.03 ไม่ใช่เอาแค่เท่ากันก็ fail แล้วนะครับ นี่คือจุดที่เรามองเห็นละตัวหนึ่งละ แต่ตัวอย่างถัดไปเนี่ย มันจะแสดงให้เห็นว่า ทำไมตรง shear max อ่ะมันไม่ fail เพราะฉะนั้นเราได้ชัดเจนแล้วนะครับเรารู้ว่าตัวนี้อยู่นี่เนาะ มันถึง fail ไง อ่ะจบตัวนี้